วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาที่เรียงรายสลับซับซ้อน โอบล้อมด้วยธรรมชาติอันเงียบสงบและงดงาม ตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่ง ชาวบ้านเคยพบเห็นลูกแก้วลอยอยู่กลางท้องฟ้า ก่อนจะเลือนหายเข้าไปในถ้ำบนยอดเขา พวกเขาเชื่อกันว่า นั่นคือพระบรมสารีริกธาตุที่เสด็จมาปรากฏ ทำให้สถานที่แห่งนี้ได้รับความเคารพศรัทธาอย่างสูง และถูกเรียกขานว่า ผาซ่อนแก้ว สิ่งที่โดดเด่นภายในวัดคือ พระพุทธรูปปางสมาธิสีขาว ห้าองค์อันสง่างาม เรียงซ้อนกันอยู่บนฐานดอกบัวขนาดใหญ่ ซึ่งเรียกกันว่า พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระพุทธรูปทั้งห้านี้แทนพระพุทธเจ้าในภัทรกัป อีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาด คือเจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้ว ด้วยสีทองอร่าม สะท้อนแสงอาทิตย์อย่างงดงาม ประดับตกแต่งด้วยเครื่องเบญจรงค์ ลูกแก้ว และกระเบื้องหลากสีสัน สร้างบรรยากาศที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์และงดงามน่าประทับใจ